เดี๋ยวผมชิมก่อนเลย อื้อหือ นี่หลังจากได้เห็ดจมูกหมูมานะครับ ก็เอามาล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ เอามาปอกนะครับ เปลือกมัน แล้วก็เตรียมหั่นนะครับ หลังจากปอกเสร็จแล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดเสร็จนะครับ ก็เห็นไหม มันจะเหมือนเยลลี่เลยนะครับ ดู นี่ฮะ ดูฮะ เด้งดึงๆ เลย ต่อไปนะครับ ผมก็จะเอาผ่าเป็นชิ้นๆ พอคำนะครับ แล้วก็เอาใส่ในนี้ แช่ในช่องฟรีซ 20 นาทีนะครับ ตอนนี้ผมเอาใส่เข้าไปในรางของไอ้น้ำแข็งนะครับ ที่ทำน้ำแข็งในช่องฟรีซแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมใส่แช่ในตู้เย็น 20 นาที รอเลยนะครับ รอ 20 นาทีนะครับ หลังจาก 20 นาทีผ่านไปนะครับ ก็จะกลายมาเป็นเหมือนกับว่าไอศกรีมนะครับ คือข้างนอกอะแข็ง แต่ข้างในอะจะอ่อนนะครับ คือแข็งนอกอ่อนใน เนี่ยเห็นไหม แข็งโป๊กเลย แต่ข้างในอ่ะจะอ่อน มีบางลูกก็อ่อนนะ ดูนี่ เห็นไหม เด้งๆ ดึงๆ อยู่ตรงนี้ โอเค ได้เวลาทำขนมหวานละ นี่ครับ หลังจากใส่น้ำกะทิ นมข้น แล้วก็น้ำเฮียวลูบอยเข้าไปนะครับ ก็เห็นไหม เห็นไหม รูปร่างหน้าตา อันนี้ใส่ขึ้นฉ่ายเข้าไปนะ เพื่อให้มีกลิ่น มีสีสันขึ้นมา เดี๋ยวผมชิมก่อนเลย อื้อหือ อื้อหือ โคตรละมุนเลย เนี่ย ฟินสุดๆ รสชาตินะครับ รสชาติก็ คือ อธิบายยังไงอะ วุ้นนะครับ วุ้นที่เราซื้อตามร้านทั่วไป เยลลี่นะครับ รสชาติก็อย่างนั้นเลยครับ เพียงแต่ว่ากรอบนอกแล้วก็นุ่มใน อร่อยจริงๆ ถ้าไม่ได้เอาแช่แข็งนะครับ มันก็จะแบบหนืบๆ นะ เหมือนเยลลี่เฉยๆ นะครับ แต่ถ้าเอาแช่แข็งก็จะกรอบนอกแล้วก็นุ่มใน แล้วก็มีความเย็นนะครับ ถ้าอยู่ที่บ้านก็เอาน้ำแข็งใสใส่เข้าไปนะครับ